ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ มื้อนี้โปแสน ชาแนลพาพี่น้องมาเยี่ยมชมบ้านของโปแสนนะครับเนาะ ว่าบริเวณบ้านนี่สิมีหยังแหน่ มาพี่น้องมาติดตาม นี่คือบริเวณหน้าบ้านเนาะครับผม
เล็ก ปิดหน้า
บ้านก็สร้างบ่ทันเสร็จดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน นะครับ แต่ยามใดดอกสิแล้ว เงินทองก็หายาก นี่ก็เป็นสวนผักพี่น้อง บริเวณหน้าบ้านมีที่ว่างก็เลยปลูกผักปลูกหอมไว้ถึงกิน นี่ครับ มีต้นหอมหอมเป หอมขะแยะ ครับผม นี่ก็ผัก นะครับ ผักกาดผักสลัดปลูกไว้จนเฒ่าบ่มีผู้กิน ให้ไผไปกินก็บ่อยากพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ายา ก็บ่ได้ฉีดหยังก็บ่ได้ใส่มันเลยบ่กินว่าซั่น ครับ ผักงามงามพี่น้อง ผักสลัดก็มีพี่น้องเอ้ยอยากมาเอาเด้อ ครับผม สวยงามสวยงามมากๆเลยผัก เพิ่นว่าผักบ่ได้ฉีดยาบ่มีผู้กินบ่มีผู้อยาก <laughs> คนเฮาก็แปลก ครับ มีคะน้าก็มีผักกาดก็มีผักชีลาว ครับผม ที่หอมจนออกดอกพี่น้องจนเฒ่า กับบริเวณข้างบ้านเนาะครับเนาะ นั่นก็เป็นกะละมังนะครับกะละมังหอย เราเลี้ยงหอยไว้นะครับผม ครับหอย กำลังได้ผลพี่น้อง เยอะแยะพี่น้องเอ้ยหอยเนี่ย อันนี้ก็เป็นบัวแดงนะครับที่ปลูกไว้จะกิน กับปนกับลาบพี่น้อง บัวแดง กะละมังหอย กับพริกผมพริกปลูกไว้จะกินเนาะครับเนาะไร้สารบ่เคยฉีดยา เกลือครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย ครับ มีถั่วพู อันนี้ก็มีต้นมะนาวนะครับมีมะเขือครับผม พี่น้องอ้อยก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะพี่น้องเนาะ ต้นพุงครับผมเป็นหน่วยอยู่ กินกับผัก นี่ก็ต้นบักไฟหวานพี่น้องกำลังออกดอกครับ ครับผมกำลังออกดอก มาตอนนี้ก็มีพวกข่านะครับปลูกไว้จะกิน ต้องซื้อเขานะครับ ไปก็ลองออกดอกครับผม เดี๋ยวเป็นหน่วยก่อนครับ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะ ครับนี่มีครับหน่วยดกแห้งปีนี่ โอ้ครับ คักขนาดเลย พี่น้อง นี่หน่วยใหญ่มัน เดี๋ยวห่อไว้ ประมาณ10 กว่าโลเลยพี่น้องหน่วยนี่ ครับหน่วยดกขนาดปีนี้มี ครับท่านนี้ก็มีครับท่านผู้ชมต้นก็มีครับ แต่ต้นนี้หน่วยบดกคือต้นวังหัน ครับผม ต้นชะอมนะครับเนาะ ครับต้นบะหมี่อีกต้นหนึ่ง มีต้นบกฮุง นะครับปลูกไว้ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือบกฮุงนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็แก้วมังกรครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็มาเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อให้ฟรีครับให้ฟรี ครับผมหนูตะเภาครับ สวยงามมากๆ ตื่นเลยเฮ้ย แล่นหาหยังละสู